One Minute with หมอวิวนะคะ ต่อไปก็เป็นคำถามที่เจอบ่อยมากๆนะคะว่าเป็นสิวที่กราฟผมเนี่ยเป็นเรื่องปกติไหมนะคะ ปกติแล้วหลังปลูกผมเนี่ยจะเจอเคสที่เป็นสิวบริเวณโคนผมหรือรากผมเนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าบางคนที่เป็นสิวที่บริเวณด้านหลังนะคะ เราเจาะกราฟมาเนี่ยพอเอามาปลูกด้านหน้านะคะ มันก็มีโอกาสนำเชื้อที่ทำให้ก่อให้เกิดสิวอักเสบนะคะบริเวณกราฟได้ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยก็เกิดจากการที่ผิวด้านหน้านะคะ เป็นคนผิวมันแล้วก็มีสิวอุดตันเดิมอยู่นะคะ การที่เราเจาะรูไปเป็นจำนวนเยอะๆเนี่ยมีโอกาสกระตุ้นการเกิดสิวอักเสบได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลหลังปลูกผมเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ ของที่คลินิกเนี่ยค่ะก็จะมีการดูแลให้ยาฆ่าเชื้อทำแผลสระผมอย่างดี จนมั่นใจนะคะว่าคนไข้ไม่มีสิวแล้วแล้วก็สามารถดูแลตัวเองหลังปลูกผมได้ค่ะ